สวัสดีค่ะเด็กๆ อ่าเรามาทำแบบที่สองกันนะคะ กล่องใส่เครื่องประดับนะคะน้องๆ อ่าแม่เอก็จะเตรียมกระดาษ เอ สี่ สีนะคะ พับเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้เนาะ แล้วก็ อ่าติดด้วยกระดาษสีนะคะ อ่าเรามาพับกันเลยนะคะ พับเป็นสามเหลี่ยมนะคะ พับพอพับเสร็จปุ๊บแล้วก็กางออกแล้วก็ทำการวัดนะคะ แม่เอก็จะวัดขนาด เราจะได้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เซนนะคะ น้องๆก็แบ่งเป็นสามช่องคือ เจ็ด เซน ช่องละเจ็ดเซนนะคะ จะได้สามช่องนะคะ ช่องละเจ็ดเซนค่ะ นี่นะคะ มาร์กไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวแม่เอจะใช้ปากกาเมจิกสีดำขีดให้ดูอีกทีนะคะ เพื่อความชัดเจนนะคะ เนี่ยประมาณนี้นะคะน้องๆ ช่องละเจ็ดเซน เจ็ดเซนติเมตรนะคะ จะได้สามช่องนะคะ อ่า แบบทรงที่สองเนี่ยนะคะ จะเป็นรูปทรงแบบพีระมิดนะคะ ค่ะ งั้นก็กลับด้านมานะคะ แล้วก็วัดอีกนะคะ เจ็ดเซนติเมตร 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 สามช่องนะคะ อ่า จะได้ประมาณนี้ค่ะ นี่เลย จะได้สี่เหลี่ยมเก้าช่องแบบนี้นะคะ จากนั้นแม่เอก็จะวัด ช่องตรงกลางด้านบนนะคะ ให้ได้ กึ่งกลางเขาเลยนะ ด้านบนนะคะ เพราะว่าจะ วาดเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ มาข้างบนเลย ก็ครึ่งหนึ่งก็ประมาณ สาม สามจุดห้า เซนติเมตรนะคะน้องๆ ครึ่งหนึ่งของเจ็ดเนาะ ของเจ็ดเซนติเมตรนะคะ แล้วก็นี่ทำการขีดเส้นขึ้นไปข้างบนเลย ให้เป็นสามเหลี่ยมเลยนะคะ ทำทั้ง อ่า สี่ด้านนะคะ เฉพาะช่องตรงกลางนะคะ ตรงกลางเนาะ ขอบขอบเขาเนาะ ทำตามแบบแม่เอเลยนะคะ แม่เอก็จะค่อยๆทำไปเนาะ เด็กๆจะได้ทำตามได้นะคะ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเนาะ ก็เด็กๆก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะ แม่เอก็ เริ่มจะเป็นๆเหมือนกันนะ <laughs> รู้สึกเสียงจะเริ่มไปแล้วค่ะ ก็ ให้ ทำให้ร่างกายอบอุ่นบ่อยๆนะคะ ก็คือกินน้ำร้อน น้ำ น้ำปกติอุณหภูมิห้องนะคะ อย่าไปกินน้ำเย็นหรือว่าไอศกรีมเยอะนะคะ เดี๋ยวจะไอกันนะคะ เป็นไอเป็นหวัดกันนะคะ ช่วงนี้เด็กๆนะคะ พยายามใส่เสื้อกันหนาวด้วยนะคะ น้องๆ กลางคืนก็ห่มผ้าห่มด้วยนะ ค่ะ ดูแลตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะ เราก็จะได้ประมาณสี่เหลี่ยมเป็นแฉกๆแบบนี้นะคะ อ่า จากนั้นแม่เอก็จะวาดเป็นคล้ายๆกลีบดอกบัวค่ะ นะ อ่า ดูตามเลยนะคะ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวแม่เอจะใช้เมจิกวาด อันนี้เราเอาดินสอล่างไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะค่อยเอาเมจิก สีดำ อ่า ล่างทับ ทับอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะ แม่เอจะใช้นี่เมจิกล่าง ทับอีกทีนึงนะคะ ทับเหมือนกลีบดอกบัวเลยค่ะน้องๆนี่นะคะ ประมาณนี้เลย ถ้ายังไม่ค่อยโคมชัดก็ จับกระดาษ วางให้แบบ ให้เราถนัดเนาะ ให้เราลากถนัดหน่อยนะคะ โอเค อาทำไปทั้งสี่ด้าน ที่มีสามเหลี่ยมเลยค่ะ เมย์ก็กลับกระดาษเหมือนกันนะ แบบคือทำตรงๆไปก็ไม่ค่อยถนัดนะคะ เราก็ต้องหมุนกระดาษบ้างเนาะ เอาตามที่เราถนัดนะคะน้องๆ แต่เราต้องทำให้เป็นธรรมธรรมชาติเรานะคะ ถ้าเราเกรงมือมากมันก็จะทำให้เรา แบบว่าไม่สนุกกับการ ทำของประดิษฐ์นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ทำไปตามธรรมชาติของเรานะคะ แบบที่สองก็จะออกมาเป็นรูปทรงแบบ พีระมิดค่ะ ทรงพีระมิดเหมือนทรงที่อยู่ พีระมิดในประเทศอียิปต์เลยเนาะค่ะ ประมาณนั้นเลยนะ จากนั้นเมย์ก็จะตัดนะคะ ตัดตามนี่เลย ที่เป็นกลีบดอกบัวที่เรา วาดไว้เมื่อ เมื่อสักครู่นี้นะคะ นี่เราก็จะได้แล้วจากนั้นก็จะทำการพับนะคะ พับตามรอยเลยนะคะ ตามที่เราขีดเลยนะคะ ทุก ทุกเส้นเลยนะคะ น้องๆ ก็จะแม่ก็จะใช้เหมือนเดิมนะคะ แม่จะใช้ ไม้บรรทัดมาวางแล้วก็กดกระดาษลงมาให้เป็น เป็นแนวนะคะ เป็นแนวเป็นรอยเขาก่อนเนาะ แล้วเราค่อย เดี๋ยวเราค่อยเอามือหรือว่า ไม้บรรทัดเล็กๆนะคะ กรีดให้เรียบอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่แม่อีก็จะใช้ไม้บรรทัดกรีดให้เรียบอีกรอบหนึ่ง จะได้เบาแรงมือเรานะคะ ด้าน ด้านเหลี่ยม ด้าน สามเหลี่ยมนี้ด้วยนะคะ นี่ พับเสร็จแล้วเราก็จะมาลองพับเข้าดูหากันเนาะ ลองพับเข้าหากันหน่อยนะคะ ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ นี่จะได้เป็นรูปทรงพีระมิด กล่องใส่ เครื่องประดับเป็นรูปทรงพีระมิด เก๋ไก๋ค่ะ อ่า ไม่เหมือนใครด้วย เป็นทรงพีระมิดนี่แล้วเปล่า สวยสวยน่ารักนะคะ อ่า ต่อไป แม่เอก็จะทำการเจาะด้วยตาไก่แบบนี้นะคะ เครื่องมือเจาะเนาะ เป็น รูปวงกลมนะคะ แม่เอก็จะเจาะตรงปลาย อยู่แต่อยู่ในสามเหลี่ยมนะ อ่า อยู่ตรงข้างในมุมสามเหลี่ยมนะคะ อ่า ตาไก่นี่แม่เอก็จะแม่เอไปซื้อที่ร้านทุกอย่าง ยี่สิบบาทนะคะ ในราคา ยี่สิบบาทนะคะ ใช้ทนดีค่ะ ใช้ดีด้วย คมดีนะคะน้องๆ นี่ก็ตัดประมาณนี้เลยค่ะ ให้อยู่ข้างในสามเหลี่ยมเขานะคะ นี่ได้แล้วนะคะ ก็จะเป็นสำหรับ ที่ ร้อยริบบิ้นสีทองเรานะคะ นี่แม่เอก็จะเอาเครื่องประดับเป็นสร้อยนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เอาไว้สำหรับให้ญาติผู้ใหญ่เราหรือพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ หรือว่าคนที่เรารักนะคะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะ หรือวันสำคัญสำคัญนี้เนาะ แม่เอก็จะตัดเชือกริบบิ้นนะคะ ประมาณหนึ่งฟุตนะคะน้องๆ แล้วเราก็จะทำการร้อย อันนี้การร้อยนี่แล้วแต่ตามสไตล์ใครสไตล์มันเนาะ ใครถนัดร้อยแบบไหนก็ร้อยได้เลยนะคะ แล้วก็ผูกโบให้เรียบร้อยน่ารักนะ อ่า แล้วก็ทำการตกแต่งนะคะ ค่ะพอตกแต่งโบเสร็จแล้วแม่เอก็นำโบที่เราทำคลิป อ่าไว้ที่แล้วนะคะ ก็มาตกแต่งด้านข้างเขาเนาะค่ะ นี่ก็จะดูน่ารักเก๋ไก๋ประมาณแบบนี้นะคะน้องๆอ่าอันนี้มาดูแบบที่หนึ่งกับแบบที่สองนะคะ ด้วยกระดาษที่แบบมีขนาดเท่ากันนะคะ ก็คือ เอ สี่ มาพับเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะค่ะ แหม ก็จะมีขนาดไม่เหมือนกันนะคะ ทั้งๆที่กระดาษเท่ากันเนาะ <laughs> เพราะว่าแบบที่สองเราจะตัดออกใช่ไหมคะ แบบแบบแรกเราไม่ได้ตัดเนาะ อ่า ก็นำไปชับไปทำดูไปใช้ดูนะคะ ชอบแบบไหนก็ลองไปทำกันดูเนาะ สำหรับวันนี้แม่เอก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ